อือฮึสกายวอล์กเมื่อวานใช่ไหม
อ่ะจับเลย
ค่ะ
เดี๋ยวพามาดู Welcome Welcome โอ้โห ข้างบนนี้คืออะไรครับ
ข้างบนนี้เป็นเทือกเขา เป็นภูเขาอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยนะคะ
อ่า อืมอืม
เนี่ยจะยาวไปถึงแม่ริมเลย ฝั่งทางโน้นทางขวามือของเราก็จะเป็น ดอยสุเทพ
ฝั่งนี้นะดอยสุเทพนะ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะฝั่งนี้
อ๋อฝั่งนี้นะอ่า
ค่ะ ขวาของพึ่ง
อ๋อ งั้นแพนกล้องไปให้ เอฟ ซี ดูหน่อยฝั่งนี้ดอยสุเทพนะครับฝั่งนี้อ่า
ใช่ค่ะ ค่ะ ฝั่งนี้ตรงไปทางโน้นก็จะเป็นดอยสุเทพ
อืม มันอารมณ์แบบสกายวอล์กเลย
สกายวอล์กแต่อันนี้เป็น feel walk นะคะ
ใช่ไหม
ใช่ เป็นทุ่งนาวอล์ก
ไอ้ ที่เขาปลูกประดับ ปลูกกินด้วยครับ
ปลูกกินค่ะ อันนี้ของจริงเลย
อ๋อ อืม
เขาก็จะมี เอ่อ
อันนี้ขึ้นได้ไหม
ช่วงหนึ่งที่เกิด เขาทำข้าวเม่าอะค่ะ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่
ขึ้นได้ไหม
ที่ข้าวตรงนี้ฮะ
ไม่น่าได้นะอันนี้เขาปลูกประดับนะ ขึ้นเดี๋ยวพังนะ
น่าจะขึ้นได้นะ
พังนะ
เขาเอาหัวไปโผล่ตรงนั้นไม่ใช่หรอ
เหรอ
มีบันไดไหมอะถ้ามีก็ขึ้นได้ ถ้าไม่มีก็ขึ้นไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาปลูกประดับเฉย
อ๋อ
ไปเดี๋ยวเราถ่ายตามมาเลยคราวนี้กลับ
เห็นไหม กังหันลมเห็นไหมคะ
อ่า
อืม
โอ้ Amazing เชียงใหม่นะครับ นี่เรามีไกด์จำเป็นครับแต่มือกล้องจำเป็นนะครับ <laughs> เออมือกล้องจำเป็น อ๋อสรุปก็คือพื้นที่ตรงนี้เขาเรียกว่าทะเลเชียงใหม่เนี่ย
อ่าค่ะใช่
อ่าเยี่ยมเลย
เป็นที่ของ เป็นที่ของทางราชการนะคะ
อืม
ไม่แน่ใจว่าเป็น เท่าที่ฟังมาก็น่าจะเป็นของอุทยานแห่งชาติ
ยอดมาก ทะเลเชียงใหม่
ลมเย็นไหม
สุดยอดเลย
เย็นสบายดีใช่ไหมคะ
เย็นสบายมากเลย
นี่แหละที่นี่เชียงใหม่
แล้วเราดันมาวันที่แบบมันมีเมฆด้วยนะ ดันมาวันที่มีเมฆด้วย อ่าตากล้องจำเป็นช่วยถ่ายตรงนี้ให้หน่อย เดี๋ยวขึ้นไปเดินหน่อย เรียกว่าตากล้องจำเป็นนี่เหนื่อยแน่วันนี้ เพราะว่าที่ที่ถ่ายเยอะเหลือเกิน โอ้โห สุดยอดครับ ย้อนแสงไหม โอ้โห สุดยอดมากเลย เดี๋ยวต้องให้ ค่าตากล้องจำเป็นแล้วเนี่ย วันนี้ขออนุญาตเลี้ยงข้าวตากล้องจำเป็นนะครับ เพราะว่าตากล้องจำเป็นเลี้ยงบ่อยแล้ว <laughs>